จงสกัดกั้นการวางระเบิดของศัตรู
วางระเบิดไปแล้ว วางระเบิดไปแล้ว
วางระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
วางระเบิดไปแล้ว วางระเบิดไปแล้ว วางระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เคลื่อนตัวอย่างเงียบ วางระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
Special point.
วางระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
วางระเบิดไปแล้ว
วางระเบิดไปแล้ว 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 วางระเบิดไปแล้ว
Man down.
คำเตือน ทีมของคุณพ่ายแพ้
คุ้มกันด้วย ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เจอเจอเบิร์ดนี่อยู่เซิร์ฟเดิมใช่เหรอ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เล่นเดียวห้องคนน้อย
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
Double kill.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
อะไรอ่ะ
ซัดหมอบอะเด็กเรียน เด็กเด็กเรียนซัดหมอบ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ไอ้เหมือนที่ไปก่อนเลย มันบิดเท่าไหร่วะเนี่ย
Enemy down.
ไอ้เจ๊พวกเนี่ยไอ้เหี้ย ก็เอาเรื่อง
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เอ้ยสิบวินดิ ขอเป็นเพื่อนเฉย แล้วแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ไอ้ไอ้เรื่อง แต่กูมาจะขีด
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เอาห้องเล่นไง
ขว้างระเบิดไปแล้ว
อะไรวะไม่รู้ว่าไม่ดู เหมือนเอาห้องเล่น ทีมละสามอะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
กำลังดี เล่นน้อยๆกำลังดี กูเล่นในไก่เบิร์ดประมาณหกได้ห้าพันสาม ห้าสามสิบหกตัวแบบ เล่นอยู่ ขายเชฟ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรตึงไอ้สัตว์
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไปไหนหมดวะ
ขว้างระเบิดไปแล้วรับทราบ รับทราบ ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ไม่ตาย
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เอ้ยไม่ตายเหี้ยยิงแม่งโคตรยากเลยนะเว้ย
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เสียคิวไอ้เหี้ย
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เย่เย่ด้วยนะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขอนแก่นไอ้นี่คนที่ที่มันตั้งอย่างเงี้ยโคตรเยอะเลยไอ้เหี้ยแม็ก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 ไอ้เหี้ย
Enemy down.
ไอ้ฝามีตัวเก่งมาแล้ว ตัวเก่งจะตายแล้ว
ขอโทษ ขว้างระเบิดไปแล้ว
เอาเพื่อนกู กูไม่หมดเลยเฮียเล่นเอ๋อแล้วเนี่ยเล่นนานจัด
ทีมของคุณได้รับชัยชนะเวลาเรียบร้อยแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
รับทราบ ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ปฏิเสธขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เอ้าอะไรอ่ะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
จบไอ้เหี้ย
Enemy down.
ไม่ไปก็ดีหรอก
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รอก่อนรอก่อน ตายแล้วตัวนึง
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
อยู่ไหนวะ
Enemy down.
ยิงไม่ทันไอ้สัตว์ มองไม่เห็น
ตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
สวยเอ้ยมาแล้วสัตว์ เรียบร้อย
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว
มึงยิงอย่างนี้แล้วก็
ภารกิจล้มเหลว
ณขอนแก่น ชื่อมันก็เอาเรื่องแล้ว
Enemy down.
เรียบร้อย เอเธอ เผามากอะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Man down. Man down.
สร้างมากกว่าตัวเนี้ย เอ้าไอ้เหี้ยกูวัดเป็นเตาเลยครับ ดีดิเล่นมุมนี้กูดีดิ เอ้าไอ้เหี้ยโยกไอ้สัส
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหเลยมุมนี้แน่นอน โอ้มุมนี้แน่นอน
Double kill.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
หัวเราะอะไรหัวเราะอะไรหัวเราะอะไร เอาวะถอยถอยโทรศัพท์หน่อยวะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
พวกไม่ดี
รับทราบ ขว้างระเบิดไปแล้ว
แล้วแต่เออ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
กูนี่ไม่ค่อยได้กลับมาเล่นไง
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ผมเจอก็บอกนี้หาว่ากูโปร เลยอีเป็ด กูเบื่อหมดเลยนะดาวอ่ะ ทำเป็นเล่น เอาหน้าไอ้นี่เราออกไปดิ หน้าขอนแก่น ไม่ไหวเลยเจอหน้าขอนแก่นอ่ะ ขี้เมาเออขี้เมาได้อยู่ ขี้เมาขี้เมา
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
มึงดูความแม่นมันดีหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ยใครจะไปยิงโดนอ่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไอ้ฟิวเข้ามาช่วยกันยิงดิ
เออเดี๋ยวเข้าไป
เฮ้ยเหลือที่ให้ฟิวที่นึง
จบแล้ว
จบแล้ว